ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้จากจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโคโลสีนั้น ก็อยากจะอ่านให้พี่น้องฟังนิดหนึ่งว่าเป็นเรื่องที่ท่านแนะนำที่ทำให้เกิดสังคม มีสันติสุขและจิตใจของคนที่ปฏิบัติก็มีความสงบสุขได้ มีใจความว่าพี่น้องท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเห็นไหมครับ วันที่รับศีลล้างบาปนั้น เป็นวันที่มีคุณค่ามากสำหรับเราแต่ละคนเพราะเราได้รับเลือกสรรตั้งแต่วันนั้น เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่รักของพระองค์ ท่านก็บอกให้จงเห็นอกเห็นใจกัน จงมีความใจดี มีความถ่อมตน มีความอ่อนโยน มีความพากเพียร อดทน เป็นเสมือนเครื่องประดับตนจงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกันหากมีเรื่องผิดใจกันก็จงยกโทษกันเสีย อันนี้ก็เพราะว่าพระเป็นเจ้าให้อภัยแก่เราเราจึงต้องให้อภัยแก่คนอื่น พี่น้อง สิ่งที่ท่านพูดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ท่านได้มองเห็นพระเยซูเจ้า อย่างชัด ว่าพระเยซูเจ้า ได้ให้ตัวอย่างอะไรแก่เราและให้ตัวอย่างอย่างที่อ่านเมื่อกี้นี่แหละว่าพระองค์เป็น ผู้ที่มีความดีพร้อมส่วนพวกเราก็เลียนแบบอย่างพระองค์นะครับ ถ้าหากเราไม่ให้อภัยแก่คนอื่น อันนี้ก็อยากจะบอกกับเราว่า มันก็เหมือนกับ สิ่งที่ เรา ไปเอาสะพานออกหรือว่าไม่ได้สร้างสะพานที่จะข้ามเหวเนี่ย เวลาที่เราจะข้ามเราก็ข้ามไม่ได้ แต่ถ้าหากเราให้อภัยเนี่ยเราก็ทอดสะพานไปหาพระเป็นเจ้าได้ แล้วเราในวันตายนั้นแหละเราก็จะได้ใช้มันการเดินจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าเพราะฉะนั้นการที่ พวกเราให้อภัยแก่คนอื่นอย่างที่เราได้ยินเนี่ย เราก็จะสามารถ เดินหน้าไปด้วยความสบายใจ เพราะเราไม่ได้หนักใจอีกแล้ว เราไม่ได้เก็บเอาเรื่องต่างๆมา แล้วก็บอกว่าฉันให้อภัยแต่ฉันลืมไม่ได้ไม่ใช่ แล้วก็ลืมไปสิครับเพื่อจะทำให้ใจของเรานั้นเบาขึ้น และนี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งที่สังคมเราจะต้องเรียนรู้จากพระเยซูเจ้าและจากเราซึ่งเป็นลูกของพระเยซูเจ้าด้วยนะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้ พระองค์ก็พูดถึงว่า ให้พวกเราเนี่ยรักศัตรูของเรา และกระทำดีแก่ผู้ที่เบียดเบียนเราผู้ที่มุ่งร้ายต่อเรา พระองค์บอกว่า เรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายที่กำลังฟังอยู่ว่าจงรักศัตรูอันนี้เป็นประการแรกนะครับ อันที่สองคือจงทำดีต่อคนที่เกลียดชังท่าน ท่านมีศัตรูไหมครับท่านมีผู้คนที่เกลียดชังท่านไหมครับ จงอวยพรผู้ที่สาปแช่งท่าน มันเป็นเรื่องที่ สวนความรู้สึกของเราจริงไหมพี่น้อง เวลาที่มีการด่ากันเนี่ยมักจะมีการโต้ตอบ แต่อันนี้บอกว่าจงอวยพรผู้ที่สาปแช่งท่าน จงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่ทำร้ายท่าน นักบุญหลายองค์อย่างเช่นนักบุญสเตเฟนที่ถูกคน เอาก้อนหินมาทุ่มท่านเนี่ยท่านก็มาคุกเข่าลงแล้วก็บอกก่อนตายก็บอกว่าขออภัยให้แก่คนที่ทำร้ายท่านอันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ท่านเลียนแบบอย่างพระเยซูเจ้าที่ อยู่บนไม้กางเขนก็ยังขอพระบิดาอภัยแก่คนที่ตรึงพระองค์ นะครับ พระองค์ยังบอกว่าผู้ใดตบแก้มท่านข้างหนึ่งจงหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้เขาตบด้วย นั่นก็คือความ ใจดีที่ พวกเราต้องทำใจดีสู้เสือนะครับ นอกนั้นตอนปลายก็ยังบอกจงเป็นผู้เมตตากรุณาดังที่พระบิดา ของท่านทรงพระเมตตากรุณาเถิด อย่าตัดสินเขาแล้วพระเจ้าจะไม่ตัดสินท่าน อย่ากล่าวโทษเขาแล้วพระเจ้าจะไม่ลงกล่าวโทษท่าน จงให้อภัยแล้วพระเจ้าจะทรงให้อภัยแก่ท่านจงให้ แล้วพระเจ้าจะประทานให้แก่ท่าน พี่น้องครับ วันนี้ก็อยากจะ พูดสั้นๆก็คือเรื่องของการที่ทำดีต่อคนที่เป็นศัตรูหรือคนที่เกลียดชังเรา ว่าในโลกนี้ไม่มีใครพูดเรื่องนี้นอกจากพระเยซูเจ้า ที่บอกให้อภัยแก่ศัตรู ก่อนนี้ก็บอกว่า ตาต่อตาฟันต่อฟันอันนี้เป็นกติกาของพวกยิว ฉัน ถูกฟันมาฉันก็ฟันกลับ มันเหมือนกับหนังจีนเลยนะครับหนังจีนที่บอกว่ามีการอาฆาตครอบครัวหนึ่งอาฆาตครอบครัวหนึ่งเนี่ยก็ฟันกันไปเรื่อยๆจนถึง ในที่สุดก็อาจจะไม่เหลือใครเลย นะครับอันนี้ก็คือจิตอารมณ์ของปีศาจที่มันต้องการให้มีในโลก แต่สำหรับพระเยซูเจ้าแล้วเราจะต้องให้ อะไรมากกว่านั้นก็คือมองคนอื่นเนี่ยเป็นลูกของพระ เวลาที่เขาต้องการความรักมากที่สุดคือเวลาที่เขาหลงผิด ถ้าเขาด่าว่าเราก็เพราะอาจจะเข้าใจผิดหรืออาจจะหลงผิดก็ได้ ฉะนั้นถ้าเรายังใจดีสู้เสือ โดยการที่ไม่ทำร้ายเขาไม่ด่าเขาคืนเนี่ย ก็คิดว่านั่นก็คือสิ่งที่ พระเยซูเจ้าปรารถนาจะเห็นลูกๆของพระองค์เป็นนะครับ หมอหลายคนก็เตือนบรรดาคนป่วยทั้งหลายว่า อย่ามาเป็นเหยื่อของความโมโหโทโสหรือความเครียดแค้น เพราะว่าที่เขาป่วยเนี่ย มันมาจากการที่เขาโมโหโทโสมีความโมโหโทโสและเครียดแค้นคนอื่น เกลียดชังคนอื่น เพราะฉะนั้นยาขนานแท้ที่ดีที่สุดที่พวกเขาสามารถที่ จะได้มาก็คือทำตามที่พระเยซูเจ้าสอน คือทำดีต่อคนที่เกลียดชังท่านภาวนาให้แก่คนที่ไม่รักท่านเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือขนานยาที่หลายคนคงไม่รู้แต่สำหรับเราคริสตชนก็น่าจะนำไปปฏิบัตินะครับ ว่าถ้าเรา ให้อภัยแก่คนอื่นแล้วเราก็จะไม่มีความดันโลหิตสูงเราจะไม่มีเบาหวานเราจะไม่มีโรคอื่นๆที่มาแทรกซ้อนก็ขอพระเป็นเจ้าประทานสุขภาพที่สมบูรณ์ให้แก่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์